Aging ถ้าคุณอยากจะ anti aging คุณก็ต้องเช็คตัวเองถ้าคุณไม่เช็คตัวเองแต่ถ้าอย่างเงี้ยคุณเช็คตัวเองไม่ได้ ถ้าอย่างเงี้ยอย่างของสจีตะกี้เช็คข้างบนนะเช็คข้างล่างนะ คือเนื่องจากมันมีผ้ามันก็ต้องเป็นการการกดอีกแบบแต่ถ้าหากไม่มีผ้าเป็นเป็นเนี่ยเห็นไหม ตรงนี้เขาเจ็บเนี่ยตัวนี้ก็คือแถวมดลูกแล้วเนี่ย ข้างๆมดลูกมันเป็นรูปอย่างนี้มันจะอยู่ข้างๆไม่ได้อยู่ตรงกลางถ้ามันอยู่ตรงกลางมันจะเจ็บตั้งแต่ตัวนี้ แต่นี่มันมาเจ็บตัวนี้แล้วตรงนี้กดเข้าไปมันเป็นก้อน มันดุ้งอ่ะ เข้าใจไหม แต่ผู้ชายไม่มีมดลูกแต่กดตรงนี้แล้วเจ็บผู้ชายก็อาจจะเป็นลำไส้ใหญ่ ใช่ไหม เพราะต่อมลูกหมากมันมาถึงแถวหัวหน่าว มันไม่ได้อยู่ตรงนี้ ทีนี้ของผู้หญิงอ่ะเราจะต้องกดลงมา เหตุผลที่อาจารย์จางให้หญิงกดหญิงชายกดชายคือระมัดระวังเรื่องพวกนี้ อย่างเนี้ยเขาเป็นผู้หญิงถ้าฉันเป็นผู้ชายมากดเขามันก็ไม่สมควรนะแม้คุณจะบอกว่าไม่ได้คิดอะไร แต่มันก็ไม่ดูไม่ดีถูกนะ ฉะนั้นตรงนี้สตรีมีปัญหาตัวนี้นะเดี๋ยวต้องแก้ ทีนี้กดตรงนี้ก็จะว่ามีตกขาวไม่มีตกขาว ถ้ามีตกขาว ก็ something อยู่ข้างในล่ะ ถ้าไม่มีก็คือลำไส้
ต่อมลูกหมากครับมันมัน
เนี่ยตรงนี้ลำไส้ลำไส้ใหญ่
จะกดยังไงอ่ะ
ต่อมลูกหมาก กดที่หัวหน่าวค่ะ ไม่ค่ะคือต่อมลูกหมากหนึ่งต้องใส่พลังร้อนทางไส้ตรงสองการกดนวดค่อยจะมากดที่ช่องน้อยแต่ช่องท้องน้อยตรงนี้เวลาคุณกดอ่ะมันอาจจะไม่ได้เจ็บอยู่ตรงนี้นะแต่มันอาจจะเจ็บอยู่ข้างบนแต่หลายๆเคสคือเจ็บอยู่เหนือหัวหน่าวตรงเนี้ย
แต่แต่ผมกดดูมันวิ่งได้ฮะมันเข้าไปข้างใน
เออมันวิ่งได้อันนั้นเป็นลำไส้
มันมันยุบเข้าไปข้างใน
อันนั้นคือลำไส้ที่พระอาจารย์เรียกว่าไส้เลื่อน
เนี่ยตอนนี้มันอยู่ตรงนี้ครับ
ค่ะเขาคือลำไส้ค่ะ
แต่มันไม่เจ็บ
เออเขาไม่เจ็บเพราะพระอาจารย์ไปเขี่ยเขาเฉยๆพระอาจารย์ลองให้หนูกดอย่างนี้สิแล้วมาดูกันว่าเจ็บหรือเปล่า
ผมผม
คือวิธีเช็คอ่ะมันต้องใช้วิธีเช็คที่ถูกต้องคุณคิดดูแบบนี้กดลงไปเนี่ย มันลงไปลึกถึงข้างในเลยนะ ใช่ป่ะใช่ป่ะ
อาจารย์บอก
แล้วแล้ว ฉันจะใช้วิธีนี้
ข้างนี้เจ็บเท่ากัน
ฉันลองใช้มือดูตะกี้นี่ใช้สองข้าง คือถ้าหากอยู่ในด้านเดิมไม่ย้ายข้างนะคะเพราะถ้าไม่ย้ายข้างจะกินแรงมือตัวเอง ข้างนี้ไม่มีไม่มีก้อนดุ้ง ตะกี้ก็ฝั่งโน้นน่ะมี ตรงนี้เจ็บใช่ไหม ก็ยืนยันเหรอ อ่ะเนี่ยยืนยันเลยเนี่ย ตรงเนี้ยตรงนี้เป็นได้ทั้งลำไส้เป็นได้ทั้งมดลูก
แต่หนูเป็นคิดว่าเป็นลำไส้มากกว่า
ลำไส้ก็ยังไม่ใช่การการทำการรักษาเขาถ้าคุณจะรักษาเขาคือเขาต้องเปลื้องเปลื้องพื้นที่นี้แล้วก็ลงโคลนแล้วก็ลง แล้วกดลักษณะนี้ สามรอบ เสร็จแล้วก็ไดเป่าเสร็จแล้วก็ไดเป่าสามรอบแล้วเดี๋ยวมันก็จะอุ่นหลังจากทำเสร็จประคบร้อนนานๆแต่ก่อนจะมากดช่องท้องคุณต้องกดจุดประถมก่อน
ผมผม
คุณต้องคลายจุดที่จุดประถมด้านหลังก่อน
ผมทำแบบนี้ก็ได้
ทีนี้ลุกขึ้นละเราจะสอนวิธี